สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกับโอณัฐวิตาในช่องของ YouTube นะคะ กับการแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะ วันนี้โอก็มีเรื่องเป็นการมาเล่าสู่กันฟังนะ หลายคนอาจจะเคยรู้สึกมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเอง หรืออาจจะไม่ใช่เหตุการณ์แปลกๆ เป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่ามันอึดอัดมาก กับการที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ณจุดใดจุดหนึ่ง กับผู้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แล้วเรารู้สึกทำไม เขาเรียกว่าพลังในหัวใจของเราอะเวลาอยู่กับเหตุการณ์หรือผู้คนตรงนั้นแล้วมันห่อเหี่ยวมันไม่มีความสุข มันรู้สึกว่ามันไม่ happy มันไม่ alert เมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะทำยังไง โอจะบอกว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราเจอแบบเหตุการณ์แบบนี้ให้สังเกตอารมณ์และความรู้สึกของเราเองนะ แสดงว่าสนามพลังงานของเรากับสนามพลังงานที่เราอยู่ตรงนั้นอะมันไม่โฟกันมันไม่โฟกันก็คือมันไม่ใช่เนื้อเดียวกัน มันเลยทำให้รู้สึกเกิดแรงต้าน เกิดแรงต่อต้าน อย่างเช่นใครเป็นบ้างที่แบบว่าเวลาที่ได้ยินทีวี เสียงทีวี เสียงข่าว ลบข่าวอาชญากรรมอะไรก็แล้วแต่ คุณจะรู้สึกหงุดหงิดปวดหัว นั่นแหละค่ะ คุณจะรู้สึกหงุดหงิดปวดหัว รู้สึกแบบหัวใจไม่มีความสุข มันเครียด มัน แต่พอคุณเอาตัวเองออกมาจากมุมนั้นปุ๊บ ที่ไม่ได้ยินเสียงทีวี ไม่ได้ยินเสียงข่าวอาชญากรรมอะไรก็แล้วแต่ คุณจะรู้สึกว่าคุณโล่งโปร่งเบาสบาย นั่นแหละค่ะ มันก็คือสนามพลังงานที่อยู่ในหัวใจของเรา สนามพลังงานในจิตวิญญาณของเราค่ะ มันไม่โฟกับสิ่งที่เราได้ยิน เมื่อเรารู้แบบนี้เท่ากับว่าพลังงานในร่างกายของเราเขาต่อต้านเรื่องราวลบๆ เขาต่อต้านเรื่องราวที่มันบั่นทอน ไม่ได้ทำให้เขาอะจิตใจดีขึ้น ยิ่งถ้าเราอดทนฝืนที่จะฟังอยู่ เรากำลังยิ่งทำร้ายตัวเราเอง ทำร้ายตัวเราเองโดยการที่ยอมจำนนฟังเรื่องราวลบๆ ดูทีวีฟังเหตุการณ์ในสิ่งที่จิตวิญญาณตัวตนของเรามันไม่ต้องการ มันไม่ต้องการรับรู้เรื่องพวกนี้ รับรู้แล้วมันเหนื่อย มันบั่นทอน หัวใจของคุณอ่อนแอ คุณรู้สึกว่าทำไมคุณเหนื่อยจังทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำงานหนัก แต่เป็นเพราะพลังงานคือจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณของเราค่ะ มันไปรับรู้เรื่องราวที่เขาไม่ต้องการ เมื่อเราไปเสพเอาเรื่องราวที่เขาไม่ต้องการ มันทำให้พลังงานอะในตัวของเราอะค่ะ เหนื่อยหมดไปกับเรื่องที่เป็นเรียกว่าเรื่องราวลบๆ นั่นแหละค่ะ ถ้าเรารู้แบบนี้ เราอะต้องสังเกตตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนรูปให้กับตัวเรา ถ้าต้องอยู่ในสถานที่เป็นเสียงข่าวเสียงหนวกหูเสียงโหวกเวกเสียงคนทะเลาะกันหรือเสียงอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกพอเราได้ยินปุ๊บเราปวดหัวเราปวดโซนประสาทหูหัวใจเราสั่นเรารู้สึกทุกข์กังวลไม่มีความสุขนั่นคือสนามคลื่นพลังงานของเรากับบริเวณนั้นมันไม่โฟกันมันไม่โอเคกันพูดง่ายๆคือมันไม่โอเคกันวิธีการแก้คือคุณทำยังไงก็ได้ที่ต้องเอาตัวคุณออกจากจุดตรงนั้น ออกจากจุดตรงนั้นที่โอมาแบ่งปันเพราะว่าโอก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดไปเองหรือเปล่าวะเวลาเราได้ยินเสียงทีวีเสียงนักข่าวอ่านข่าวอะไรก็ไม่รู้อะ คือแบบฟังแล้วแบบปวดแก้วหูปวดหัวเหมือนไมเกรนจะขึ้นหัวใจสั่นร้อนแบบหงุดหงิด แต่พอเราเอาตัวเองออกมาอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับที่สงบสงบ เรากลับรู้สึกว่าเรามีพลังขึ้นแต่พออยู่กับเหตุการณ์ที่แบบเสียงทีวีน่ะ มันเหนื่อยมากอ่ะมันเหนื่อยมันหงุดหงิดอยู่ในตัวเรา ที่ผ่านมาคือแบบเป็นแบบนี้บ่อยมากจนกระทั่งแบบบางทีก็คิดว่าเฮ้ยเราบ้าหรือเปล่าเราเพ้อเจ้อหรือเปล่าจนกระทั่งค่ะได้มีโอกาสได้เจอ อาจารย์หลายๆคนพูดว่าเมื่อใดที่เราพลังงานในสนามหัวใจของเรามันไม่โอเคกับสิ่งที่เราได้ยินหรือสถานที่ตรงนั้นมันจะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านเมื่อเกิดการต่อต้านมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนั้นไม่ happy เราได้ยินสิ่งนี้ไม่ happy ได้ยินคนนู้นคนนี้พูดเราไม่ happy นะวิธีการแก้ของเราคือไม่ได้ไปห้ามสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะเราห้ามไม่ได้เนาะ เราก็ต้องเลือกเอาตัวเราค่ะออกจากสนามพลังงานตรงนั้นโดยที่เอาตัวเราไปอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วเราสบายใจเรามีความสุขบางคนอาจจะไปนั่งดูสายน้ำนั่งดูต้นไม้อยู่กับที่สงบสงบปลูกต้นไม้ฟังเพลงเบาๆฟังเสียงคลื่นเสียงดนตรีนั่นแหละค่ะมันคือการบำบัด เพื่อไม่ให้เราซึมซับหรือรับพลังงานลบเข้ามายิ่งถ้าเราฝืนเรารู้แล้วแหละว่าเราไม่โอเคแต่เรายังฝืนที่จะรับพลังงานลบๆเข้ามาไม่ว่าจะด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณยังฝืนรับเข้ามาคุณกำลังทำร้าย จิตวิญญาณหัวใจความเป็นตัวตนภายในของคุณให้เขาบอบช้ำมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อจิตวิญญาณภายในหัวใจของคุณอ่ะมันบอบช้ำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เขา เหมือนกำลังถูกกดในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ กดเพื่อให้เขารับในสิ่งที่เราพยายามยัดเยียดหรือสังคมยัดเยียดหรือคนอื่นยัดเยียดแล้วเราก็เปิดโอกาสให้สิ่งนั้นเข้ามานั่นแหละค่ะเมื่อเรากดเขาไว้พลังงานที่เขาเป็นตัวตนหรือจิตวิญญาณของเขาจริงๆค่ะเขาถูกกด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 มากๆเขาจะไม่มีพลัง เขาจะไม่มีพลัง แล้วในวันที่เราเจอวิกฤตชีวิตอยากสร้างพลังอยากสร้างชีวิตใหม่ คุณรู้ไหมคะ การที่จะทำให้เขาออกมาช่วยคุณสร้างชีวิตอะ มันต้องถึงขนาดบางคนต้องใช้วิธีการกระตุ้นการจูนจิตการขอโทษกันทุกอย่าง เพราะที่ผ่านมาเราบังคับเขาเรากดเขาด้วยสิ่งที่เราไม่รู้ไง ว่าสิ่งที่เราฟังเข้าไป ดูเข้าไป ซึมซับเข้าไป มันไปกดทับการทำงานคือโฟในจิตของเรา เราเอาเรื่องราวที่ไม่ดีฟังเรื่องราวลบๆเหตุการณ์ที่ไม่ดี ฟังเข้าไปซ้ำๆๆๆๆๆใส่มันไปทุกวันอะ ใส่มันไปทุกวันอะมันก็เลยทำให้จิตของคุณอะขุ่นมัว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  จากจิตเดิมจิตตั้งต้นที่ใสสะอาด ที่เป็นเหมือนแสงสว่าง คุณเอาน้ำเน่าๆอะใส่ไปทุกวันทุกวันทุกวัน คุณว่าน้ำที่มันสะอาดอะมันจะกลายเป็นน้ำเน่าที่เพิ่มขึ้นไหม หรือมันจะยังเป็นแสงสว่างอยู่ เป็นไปไม่ได้ค่ะ อะไรที่เราเติมลงไปทุกวัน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  สิ่งนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่เราพยายามเติม นั่นก็คือจิตดั้งเดิมหรือจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณของเรา ธาตุแท้เขาคือจิตแห่งจิตบริสุทธิ์ จิตแห่งแสงสว่าง จิตที่ใสสะอาด แต่ด้วยสภาวะแวดล้อมตั้งแต่เด็กจนโต ตั้งแต่เด็กจนโตเราถูกใส่อะไรเข้าไปบ้างในเรื่องราวลบๆข้อมูลเหตุการณ์ลบๆความทุกข์ความยากความเหนื่อยความท้อเราถูกใส่เข้าไป นอกจากเราถูกใส่เข้าไปไม่พอ พอเราโตขึ้น เรายังรู้เท่าไม่ถึงการ เราก็ใส่เรื่องราวลบๆเหตุการณ์ลบๆจากการดูทีวีจากการฟังข่าวลบๆฟังคนนินทาเห็นคนทะเลาะกันเห็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีเราก็เอาฟังดูเก็บแล้วก็ไปใส่ใส่ใส่นี่แหละค่ะมันคือการที่เราเก็บน้ำเน่า ใส่ลงไปในน้ำที่สะอาดก็คือจิตวิญญาณของเราใส่ลงไปเรื่อยๆใส่ทุกวันใส่ทุกวันจนทุกวันนี้เราอายุเท่าไหร่อ่ะที่เราใส่ลงไปอ่ะ มันก็เลยทำให้จิตใจของเราค่ะ ห่อเหี่ยวได้ตลอดเวลาทุกข์ได้ตลอดเวลาบางครั้งรู้สึกอึดอัดตัวเองว่าทำไมเราถึงหาความสุขให้กับตัวเองไม่ได้ ก็เพราะที่ผ่านมาเราเลือกบริโภคเลือกรับฟังสิ่งไม่ดีเข้าไปณวันนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราดูเราฟังเราเก็บมาคิดเรารู้สึกมันคือการเติมพลังงานให้กับจิตวิญญาณจิตภายในของเรา ถ้าเรารู้แล้วตอนนี้เราต้องมีสติกับการที่เราจะเลือกฟังเลือกดูเลือกรับแล้วก็เติมมันเข้าไปให้กับจิตของเรา ถ้าเรายังฝืนที่ยังจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมคุณเชื่อไหมว่าชีวิตเรามันจะไม่เจอกับหนทางของการเปลี่ยนแปลงเลย บางครั้งเราอยากร้องไห้แบบไม่มีเหตุผลบางครั้งเราทุกข์แบบไม่มีเหตุผลเราหาทางออกให้กับชีวิตโดยที่เรารู้สึกว่าทำไมมันหายังไงก็หาไม่ออก ก็เพราะจิตของเรามันถูกซ้ำเติมกับเรื่องราวไม่ดี จนความใสสะอาดหรือสิ่งดีๆอ่ะมันถูกปิดถูกเก็บไว้ซะแบบมิดชิดอ่ะถูกฝังลงไปอ่ะ มันก็ยากที่จะให้จิตของเราออกมาช่วยเรา วันนี้สิ่งที่เราจะสามารถจัดการกับตัวเองได้คือ นอกจากการเอาตัวเองออกไปอยู่ในสถานพลังงานที่มัน ผ่อนคลาย สนามพลังงานที่มันดีมันมีความสุข อยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติอยู่เสียงคลื่น เพื่อเป็นการชำระล้างสนามพลังงานให้กับร่างกายเรา แล้ว เรายังต้องเลือกเลยค่ะ ตัดสินใจเลือกเอาสิ่งดีๆเข้าไปค่ะ ฟังแต่เรื่องราวดีๆ ดูแต่เรื่องราวดีๆ พูดถึงแต่เรื่องราวดีๆ ให้กับสนามพลังงานของหัวใจเราใหม่ และวิธีการบำบัดอีกอย่างหนึ่งคือการฟังคลื่นเพื่อช่วยในเรื่องของการล้างพลังงานลบ ซึ่งคลื่นนี้จะมีอยู่มากใน YouTube แค่คุณพิมพ์เข้าไปว่าคลื่นล้างพลังงานลบ โอแนะนำว่าให้ทุกคนไปฟัง เพราะมันจะช่วยเคลียร์พลังงานลบๆ ความรู้สึกที่ไม่ดี ความเจ็บปวด ความทุกข์ที่มันเคยถูกฝังไว้อะ มันจะค่อยๆเคลียร์แล้วก็ล้างออกจากพลังงานในหัวใจของคุณ คุณเชื่อไม่เชื่อ แต่การฟังคลื่นเสียง มันคือการที่ได้รับรองหรือเป็นงานวิจัยนะ ระดับโลกเลยนะคะ ว่าคลื่นเสียงสามารถบำบัดและเยียวยาให้กับเราได้ ให้กับเราทุกคนได้ ดังนั้นคลื่นเสียงสิ่งที่เรามองไม่เห็น มีผลกระทบ กับเราทุกอย่าง ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม วันนี้คลื่นเสียงคุณฟังเพลงทุกข์เศร้าอกหักรักคุด หัวใจของคุณมันสั่นสะเทือนยังไงคะ มันก็สั่นสะเทือนความทุกข์ความเศร้าอกหักแล้วแล้วก็อกหักอีก แต่ถ้าวันนี้คุณฟังคลื่นเสียงที่มีความสุข happy alert หัวใจของคุณมันก็จะมีความสุข happy alert นั่นแหละค่ะ มันคือคลื่นพลังงานที่มีผลกระทบทุกอย่างกับหัวใจของเรา สิ่งที่โอนำมาแบ่งปัน เพราะมันก็คือสิ่งที่เราเจอมา แล้วเราก็เลือกที่จะไม่บริโภคเรื่องราวลบๆ ไม่ฟังคนนินทา ไม่อยู่ในกลุ่มสังคมของคนที่พูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดี แต่เปลี่ยนลู่ให้กับเส้นทางเรา เพราะเราคือคนที่เลือกลู่ทุกอย่างให้กับตัวเราเอง วันนี้สิ่งที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตโอได้ นอกจากการนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ ก็คือการเคลียร์พลังงานลบทุกอย่างให้มันออกจากร่างกาย ออกจากเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา รวมถึงออกจากพลังงานที่เราไปกดเขาไว้ค่ะ พลังงานลบๆที่เราเอาไปฝังไว้ในจิตใต้สำนึกของเราอ่ะ มันคือการเคลียร์ แต่การเคลียร์ด้วยวิธีนี้ไม่ใช่ว่าคุณทำวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งแล้วทุกอย่างมันจะ perfect ได้ผลนะ โอใช้วิธีการเคลียร์พลังงานลบๆพวกเนี้ยให้กับตัวเองเป็นปี จากที่เคยไปใช้ชีวิตอยู่กับ สังคมกลุ่มหนึ่งที่เอาแต่ ด่ากันพูดถึงแต่เรื่องราวไม่ดีเราไม่พูดแต่เราเป็นผู้ร่วมฟัง การฟังของเราเรากำลังบริโภครับฟังคลื่นเสียงพวกนั้น แล้วเอามาฝังไว้ในจิตใต้สำนึกของเรามันก็เลยทำให้จิตใต้สำนึกของเราป่วย เมื่อจิตใต้สำนึกของเราป่วยจิตวิญญาณของเราป่วย มันทำให้ร่างกายเราป่วยทำให้จิตใจเราป่วยความคิดเราป่วยสุขภาพเราป่วย แล้วทุกอย่างมันก็หลอรวมเป็นหนึ่งเดียวกันคือทำให้ชีวิตของเราไม่พบกับทางออกไม่เจอกับแสงสว่าง ทำให้ชีวิตของเราเจอแต่ทางตันเจอแต่ปัญหา ชีวิตติดลบหาทางออกไม่เจอ เนี่ยแหละค่ะ ทุกอย่างมันมีคลื่นผลกระทบกับชีวิตของเราหมดเลย วันนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจงเลือกที่จะอยู่ในคลื่นของสนามพลังงานดี เลือกสิ่งดีๆฟังเรื่องราวดีๆเหตุการณ์ดีๆดูสัมผัสรับรู้รู้สึก ถึงสิ่งดีๆให้เข้ามา เป็นส่วนหนึ่งในจิตวิญญาณของเรา การล้างคลื่นพลังงานลบมันจะมีหลายวิธีมาก ซึ่งนั่นก็คือส่วนหนึ่งคือการฟังคลื่นเสียงล้างพลังงานลบ ล้างสารพิษออกจากร่างกาย การสวดมนต์ ก็เป็นการไม่ว่าคุณจะสวดบทไหนของประเทศไหนเชื้อชาติไหนก็แล้วแต่พลังเสียงของการสวดมนต์คือพลังของการบำบัดและการเยียวยา มนต์ทุกมนต์ไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติศาสนาไหนล้วนเป็นมนต์ที่ดี ดังนั้นการสวดมนต์ก็คือการล้างคลื่นพลังงานลบแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเรา วันนี้โออยากให้ทุกคนนะคะหันมาทุ่มเททุกสิ่งให้กับตัวเราเอง ถ้าคุณมีหัวใจที่พองโตหัวใจกับความสุขได้ ชีวิตของคุณก็จะพบกับความสุขและการเติบโตก้าวหน้าในธุรกิจอาชีพการงานของคุณ แต่ถ้าคุณยังเลือกใช้ชีวิตอยู่ในลู่เดิมๆตัดสังคมเดิมๆไม่ได้สังคมที่มันบั่นทอนจิตใจไม่ได้ คุณยังเสียดายเรื่องราวลบๆยังเสียดายที่จะฟังคนนินทาอยู่ คุณก็จะยังคงมีชีวิตอยู่แบบนั้น ตลอดไป คุณยังฟังข่าวบริโภคข่าวอาชญากรรม เรื่องราวลบๆฟังแล้วหดหู่จิตใจห่อเหี่ยวไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเลย นอกจากยิ่งซ้ำเติมจิตวิญญาณและจิตใต้สำนึกของคุณให้มันทุกข์มากไปกว่าเดิม วันนี้ถ้าคุณรู้แล้ว คุณคือผู้เลือกทุกอย่างให้กับชีวิตของคุณ สิ่งที่โอนำมาแบ่งปัน นั่นเพราะเราเจอมาแล้ว เราสัมผัสมาแล้ว เราเรียนรู้มาแล้ว แล้วเราก็ได้ค้นพบกับความจริงว่า ทุกอย่างมีผลกระทบกับชีวิตของเราหมดเลย เมื่อเราเจอแบบนั้นเรารู้ เราก็ต้องมีสติที่จะเลือกรับเลือกอยู่เลือกบริโภค เลือกที่จะใช้ชีวิต เมื่อเราเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราเอง เลือกเอาน้ำใสๆสะอาด เติมให้กับจิตวิญญาณ จิตภายในของเรา พลังมหัศจรรย์ในจิตของเราเนี่ยแหละค่ะ มันยิ่งใหญ่มาก ที่มันจะออกมาช่วยเราสร้างชีวิตใหม่ วันนี้อยากได้ชีวิตใหม่ แต่ยังไม่ตัดชีวิตเดิมๆที่คุณยังใช้อยู่ คุณยังรู้สึกเสียดาย แต่คำว่าเสียดายที่คุณรู้สึกมันทำให้ชีวิตของคุณเติบโตมากไปกว่าเดิมไหมคะ เติบโตมากไปกว่าเดิมไหม คุณคือคนที่ให้คำตอบตัวคุณเอง เนาะ สำหรับเรื่องราวที่โอแบ่งปัน โออยากให้ทุกคนนะคะ ได้ชีวิตใหม่ ได้ค้นพบกับตัวตน และจิตวิญญาณของตัวเอง ได้รู้จักการใช้ชีวิตที่เป็นตัวตนของเรา อยู่บนรูปของความสุขของชีวิตของเรา เราไม่จำเป็นจะต้องเอาชีวิตของเราไปทำตามความต้องการของใคร เพราะจริงๆแล้วคนที่สร้างและกำหนดชะตาชีวิตของเราก็คือตัวเราค่ะ ตัวเราเองเท่านั้น วันนี้เมื่อเราเลือกรับสิ่งใดให้กับตัวเราชีวิตของเราก็จะเป็นแบบนั้น อยากได้ชีวิตใหม่ตัดสินใจทิ้งเรื่องราวเหตุการณ์เดิมๆที่มันผ่านมากี่ปีแล้ว แต่มันยังไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลย ตัดมันซะ ตัดมันให้ได้ ไม่ต้องเสียดาย ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่ทำให้คุณไปต่อได้ คุณก็จะยังคงเก็บรักษามันไว้ แต่ถ้าสิ่งใดที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณไปต่อ คุณจงตัดมันซะ แล้วคุณจะได้กับผลลัพธ์ชีวิตใหม่ของคุณแน่นอนนะ กับการแบ่งปันเรื่องราวดีๆ รักตัวเองให้มากๆ ศรัทธาในตัวเองให้มากๆ พลังในจิตวิญญาณของเรามันจะช่วยคุณได้อย่างมหัศจรรย์เลยค่ะ อย่างมหัศจรรย์จริงๆ เพราะบุคคลที่ประสบความสำเร็จหรือคนรวยก็แล้วแต่อะ แทบจะไม่มีใครที่จะอ่านหนังสือพิมพ์หรือดูทีวีเลยนะคะ เพราะบุคคลเหล่านั้นมองว่าการดูทีวีฟังเรื่องราวลบๆ มันทำให้เขาเสียคุณค่าทางเวลา คุณค่าทางชีวิต คุณค่าทางความคิดของพวกเขาไป ซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรในชีวิตของเขาเลย เขาจึงไม่เอาชีวิตของเขาไปทุ่มเทกับการอยู่หน้าทีวี การอ่านหนังสือพิมพ์ ไม่มีค่ะ วันนี้เดินตามความสำเร็จของคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาใช้ชีวิตแบบไหน เราลองเปลี่ยนรูปให้กับชีวิตของเรา แล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์ให้กับตัวเราเองนะ เราทำเราได้ เราไม่ทำเราก็ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเราทำแล้วคนอื่นได้นะคะ เราทำเราได้รับ ไปแล้วค่ะ สามารถติดตามโอได้ในเพจของโอณัฐวิตานะคะ โอมีเรื่องราวดีๆ โอจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของโอได้ ในเมื่อเราทำได้เราผ่านมันมาได้ เรามีชีวิตใหม่ได้ โอก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองนำวิธีการนี้เอาไปใช้กับตัวเอง คุณจะได้ผลลัพธ์ให้กับชีวิตของคุณแน่นอน แล้วสิ่งที่โอแบ่งปัน คุณรับรู้แล้วคุณลงมือทำ คุณไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะ คุณจะเลือกทุ่มเทเวลาให้กับตัวเอง หรือจะไปเลือกทุ่มเทเวลาสร้างเรื่องราวลบๆ ดูข่าวลบๆ ฟังเรื่องราวลบๆอีกเหรอคะ แต่ชีวิตของคุณไม่เปลี่ยนนะ คุณคือผู้เลือกทุกอย่างให้กับชีวิตของคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ